ระยองประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยองค่ะขับเคลื่อนแผนแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเข้มข้น นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดระยองประจำเดือนกรกฎาคมที่ประชุมร่วมกันติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่และหารือแนวทางขับเคลื่อนแผนอย่างเป็นรูปธรรมโดยเน้นสี่ด้านหลักค่ะได้แก่การป้องกันในกลุ่มเยาวชนการปราบปรามและขยายผลการบำบัดรักษาผู้เสพทั้งสมัครใจและบังคับบำบัดและการฟื้นฟูอาชีพเพื่อคืนคนดีสู่สังคมด้านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำให้ทุกอำเภอและตำบลร่วมบูรณาการทำงานอย่างใกล้ชิดตามนโยบายรัฐบาลที่กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติพร้อมกับกำชับให้ติดตามผลและรายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อประเมินผลปรับกลยุทธ์และลดปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนทั้งนี้จังหวัดระยองยังเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนำร่องที่ได้รับการขับเคลื่อนอย่างเข้มข้นในทุกมิติ